สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC บอสโจ FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ ถึงแล้วครับถึงแล้ว บ้านอีหลาจุดกางเต็นท์แคมปิ้งกัน เต็มเลยครับ ให้นี่ก็เต็มเลยครับ พาพี่น้องชมบรรยากาศยามเย็นกัน โอ้โหไฟรั้วบ้านอย่างสวยงามเลยครับ พ่อการใจอยู่ทางไหนวะเนี่ย สวัสดีครับ
บอดิ
นี่อยู่กับบุมี นี่ อืม โอ้ ไอ้เจ้าโด้กับทองขาว
พ่อลูกวิ่งหยอกกันเนี่ย
เออ
พ่อโด้กับทองขาววิ่งหยอกกัน
โอ้ ทองขาว ว้าย เดี๋ยวหาที่นี่กัน อุปกรณ์แม่ แคมปิ้งคักๆ ครับ
<laughs> ก็ผมเป็นคนที่ชอบเวลาเสาร์อาทิตย์หยุดงานหยุดงานใช่ไหม
ครับ
ก็จะไปอุทยานนู้นอุทยาน
นี่แหละ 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 บรรยากาศวันนี้คักขนาด นี่ไหม
ไฟแช็กอยู่ไสเนาะ
พ่อฮักมาจากไหนครับเนี่ย
จริงๆ เนี่ยทำงานอยู่กรุงเทพ มาจากกรุงเทพแต่บ้านเกิดอะอยู่เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์
ภูทับเบิก
ภูทับเบิก เอา มื้อนี้ศูนย์รวมหัวใจดวงเดียวกันมานี่เบิดครับ
ถูกต้องครับ
อันนี้พ่ออะไรนี่
พ่อฟ้าครับ
พ่อฟ้า อันนี้พ่อ
พ่อนุครับ
พ่อนุ
ครับ นี่คนร้อยเอ็ดกับเพชรบูรณ์ที่
เออ ร้อยเอ็ด เอา ของผมกับกสิณใกล้ๆ กันครับ พ่อสอ หนุ่มทะเบียน
ที่เขาอยู่กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ ครับ บางเทื่อมีแต่เห็นในเม่นกันเนาะ
ใช่ครับ
ขึ้นไลฟ์ขึ้นอะไร นี่ได้มาเจอกันแบบนี้ก็ดีนะครับ ได้มามีตติ้งเจอ
แต่ผมเชื่ออย่างหนึ่ง <coughs> พวกเราเนี่ย ชาติก่อนอาจจะเคยทำบุญร่วมกันมา แล้วมาเจอกัน เผลอๆ อาจจะเป็นเพื่อนกันด้วย
นั่นแหละ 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 ไอ้พวกนี้มันบางทีไม่ใช่ความบังเอิญนะ ถ้าเราไม่
ใช่ ใช่
เออ ถ้าเราไม่มี ถ้าเราไม่เจตนาหรือไม่ตั้งใจที่จะทำให้มัน
ใช่
อย่างเนี้ย ว่าผมจะมาเนี่ยก็ต้องเคลียร์งานประจำให้มันเรียบร้อย
ถูกต้อง ถูกต้อง
ก็ต้องมุ่งมาเนี่ย
อย่างเงี้ยเหมือนน้องอุ๋งอิ๋งก็เป็นสะพานให้พวกเรามาเจอกัน
เออ เออ เออ
ครับ เขาเรียกว่าสะพานมิตรภาพ
โอ้ มีผู้ใดมีไฟแช็กเนาะ
พ่อชิตะดูดบุหรี่อยู่นะ
ยืมไฟแช็กหน่อยครับพ่อ
นั่นดิ
เอาไว้เลยครับ ผมเป็นคนมีไฟครับ
นี่ เยี่ยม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 
ของผมก็สิเอานี่แหละนี่
นั่นแหละ
นี่
เอามันทำไมไม่ติดพี่
แต่ถ้าได้ห่มม่วงจั่งซั้นดีแนวหนึ่ง
พูดหัวพูด
บ่ถึก
แต่ว่ามันไกล
มันบ่มีไฟเด้ ต้องใช้ไฟ เริ่มแล้วครับ จุดไฟแล้ว คนดังตอนนี้
ขอบคุณครับ
คนดังไฟ
เอาไว้เลย
เอา
เอาจุด
ดับ
ผมมีหลายอัน
โอ้ขอบคุณมากครับผม
พ่อเขาคนมีไฟ แต่เดี๋ยวก็หมด
แม่ปองอยู่นี่เด้อยู่ห่มหมวกม่วงนี่เด้
อ้าวเดี๋ยวบอกย่างย่างหมูอยู่
ไฟมันมีสองอันนะ ขึ้นเขาแล้วมันจะกว้างถ้าขึ้นเขาขึ้นเขา สว่างไฟ
มันก็สว่าง
แคมปิ้งอีหลีของแท้
ยิ่งสูงยิ่งสว่างไฟ
ห้างส่งแวบเดียวซื้อมาอีกหนึ่งสองโหล เราอยู่ เทมาเทดู
คลิปนี้มาฮอดมาถึงนะครับพาพี่น้องเบิ่งสถานที่ ตรงแคมปิ้งกางเต็นท์กัน นะครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งคลิปต่อไปนะครับ ดูภายในแล้วก็อาจจะไปวัดอีกที่หนึ่งนะครับเอาคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เท่านี้เจอกันในคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่ติดตามชมทางช่องสอหนุ่มทะเบียน JO1 Official ครับ สวัสดีครับ